การศึกษาเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาประเทศ และได้รับการคาดหวังให้ทำหน้าที่ต่างๆ ที่เป็นรากฐานที่สำคัญในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และเป็นส่วนช่วยในการเพิ่มและความเท่าเทียมในสังคม เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างอาชีพ ซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ และความเจริญรุ่งเรืองของประเทศ แต่ในสภาวะการปัจจุบัน ทั่วโลกกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคม วัฒนธรรม การเมือง เศรษฐกิจ และเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว หรือกำลังพัฒนา ส่งผลให้วิถีชีวิตของคนเปลี่ยนแปลงไป ครูผู้ที่จัดการศึกษาจะต้องจัดการศึกษาให้เท่าทันกับสถานการณ์โลกที่เต็มไปด้วยความรู้และข้อมูลที่เพิ่มขึ้น รวมทั้งจะต้องวางแผนผลิตและพัฒนากำลังคนของตนในประเทศให้ก้าวทันต่อกระแสอาชีพในปัจจุบัน และมีแนวโน้มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ดังนั้นการสนับสนุนให้นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับประสบการณ์ด้านอาชีพ เพื่อเพิ่มพูนรายได้ตลอดจนการพึ่งพาตนเอง โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีความเหมาะสมกับเศรษฐกิจในปัจจุบัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มพูนความรู้ ทักษะ ความชำนาญ และประสบการณ์การประกอบอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ และประสบการณ์ด้านการฝึกทักษะอาชีพ ซึ่งในครั้งนี้เป็นการจัดการฝึกอบรมหลักสูตรระยะสั้น โดยอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยการฝึกอบรมครั้งนี้ได้เชิญวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถมาถ่ายทอดประสบการณ์และเทคนิคการฝึกปฏิบัติให้แก่ผู้เข้ารับการอบรม ผู้ประกอบการน้อยพรรณร้อยอาหารว่างเครื่องดื่ม ซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าให้สินค้าและบริการ และยังเป็นการเพิ่มพูนรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว การเรียนรู้จากการลงมือทำและปฏิบัติทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่คงอยู่ และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ในการนี้ต้องขอขอบคุณศึกษาธิการจังหวัดเชียงรายที่ให้การสนับสนุนโรงเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยาคม